ทุกๆ 12 นาที คนไทยตายจากโรคหลอดเลือดสมอง1คน หลายแสนคนที่รอดชีวิตจากโรคนี้ แต่มันน่าขมขื่นใจเพราะว่าคนที่รอดส่วนใหญ่พิการครับ โรคนี้ทำให้คนไทยพิการเป็นอันดับหนึ่งครับทำให้คนไทยตายเป็นอันดับสองรองจากโรคมะเร็งผ่าตัดสมองมา 20 ปี โรคเส้นเลือดสมองแตก ไม่มีวี่แววว่าจะหมดไป มีแต่เพิ่มขึ้นทุกปี ทุกวันผ่าเพื่อช่วยชีวิต ผู้รอดชีวิตส่วนใหญ่ก็ยังพิการจากเส้นเลือดสมองแตก นี่เป็นแค่ 20% ของโรคหลอดเลือดสมองครับ อีก 80% เป็นเส้นเลือดตีบตันนะครับ การรักษาบ้านเราตอนนี้คือฉีดยาเข้าไปละลายลิ่มเลือดที่อุดตันเส้นเลือดสมอง เพื่อให้เส้นเลือดเปิดอีกครั้ง เพื่อไม่ให้คนพิการ สุดทางของการรักษาเส้นเลือดสมองตัน คือการใส่สายสวนทางหลอดเลือดแดง ผมทำมา 10 ปีทำในกรณีที่ฉีดยาเข้าไปละลายแล้วมันไม่ละลาย หรือมาไม่ทัน 4 ชั่วโมงครึ่ง เราให้โอกาสที่จะดึงก้อนเลือดออกได้ถึง 6-8 ชั่วโมง การใส่สายสวนทางหลอดเลือดแดงเพื่อดึงออกก้อนเลือดออก มีไม่กี่โรงพยาบาลในประเทศไทย มีไม่กี่จังหวัดในประเทศไทยที่สามารถทำได้เส้นเลือดสมองตันเพิ่มขึ้นทุกวัน หมายถึงคนพิการก็เพิ่มขึ้นทุกวันครับ เรามากันสุดทางของการรักษาทางเส้นเลือดแตกและเส้นเลือดตัน มันมองไม่เห็นชัยชนะเลยครับ เพราะประชาชนยังเป็นโรคนี้เพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ทรัพยากรของเรามีจำกัด เรากำลังมาผิดทางครับ เรามัวแต่ตั้งรับคอยรักษา หนทางชนะเรามีอยู่หนทางเดียวครับ คือการป้องกันครับ การป้องกันเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้โรคนี้ลดลงได้ ปัญหาคือประชาชนไม่รู้ครับว่าป้องกันยังไง บางคนรู้แต่ก็ยังประมาท ผมก็เลยต้องมาทำเพจทำ TikTok หมอประชาผ่าตัดสมอง ให้ความรู้ถึงวิธีการป้องกัน วันนี้วันที่ 29 ตุลาคมครับ เป็นวันสโตรกของโลก ทั่วโลกให้ความสำคัญ แต่ผมจะให้ความสำคัญโรคนี้ทุกวันครับ ที่จะบอกคุณว่าโรคนี้มันป้องกันได้ง่ายนิดเดียว อันที่ 1 คุมปัจจัยเสี่ยง เบาหวานความดันไขมัน หัวใจเต้นผิดจังหวะ ปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ทำให้เส้นเลือดของคุณเสื่อมทุกวัน โดยที่คุณไม่รู้ตัว ไม่กินยาก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ น้ำตาลขึ้นไม่ค่อยมีอาการ ความดันขึ้นก็ไม่ค่อยมีอาการ ไขมันสูงก็ไม่ค่อยมีอาการ คนเลยชะล่าใจ คนเลยไม่คุมครับ คนก็เลยประมาท การป้องกันอันที่ 2 ก็คือการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายทำให้คุมปัจจัยเสี่ยงได้ดี คุมเบาหวาน คุมความดัน คุมไขมันได้ดี การออกกำลังกายทำให้เส้นเลือดยืดหยุ่นดี เส้นเลือดแข็งแรง เส้นเลือดแข็งแรงก็ไม่แตกง่าย เส้นเลือดยืดหยุ่นดีก็ไม่ตันง่าย หนทางเดียวที่จะชนะ หนทางเดียวที่จะทำให้คนไทยพิการลดลง คือการป้องกันครับ ผมจะมาบอกคุณทุกวันครับ ให้คุณป้องกันโรคนี้ สวัสดีครับ